สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มฟักลูกเป็ดบาร์บารี่ ดิวแอนด์แดมนะคะ ตั้งอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หมู่ สอง บ้านไร่ ตำบลนาดี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ใครสนใจเชิญรับชม หรือสอบถาม การเลี้ยงการฟักได้เลยนะจ๊ะ ยินดีให้คำแนะนำจ้า